ครับวันนี้บรรยากาศนั่งเรือไปตกแพนะครับ ที่ เขื่อนป่าสัก
ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาบนหมายที่เราจะตกกันแล้วนะครับ เขื่อนป่าสัก
วันนี้มากับเพื่อนเก่ง นี่เราลงกันแค่ลองเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน แปดคัน
เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะหมานไหม
หมายนี้เป็นหมายแรก บรรยากาศได้อยู่นะ มีสี่แพ เราอยู่แพที่สี่ แพอยู่ใกล้ๆกันครับ มีลูกลอก ลูกคลื่น
คุณลงสองวัน
ลงทำไมตั้งสองวันวะ
สองวันหนึ่ง
สองวันหนึ่งคืน จะได้เยอะไหม มันก็แล้วแต่ช่วงปลาเข้าไม่เข้านะ
แต่ปลาเข้า
เนี่ยเราก็มานั่งรอลุ้นกัน
แต่กลางคืนอ่ะเหี้ยถ้าเอาเหยื่อสดมานะ ได้ปรากฏ ล่องแม่น้ำล่องแม่น้ำอยู่ตรง ล่องน้ำ
เอ้นี่เขาให้เราใช้เกียร์สดตกได้ปะ
ไม่ได้
ใช่ไหมวะ
ปลายี่สกไม่เข้าไงไม่รู้ปลาล่าเนื้อเข้า เพราะเมื่อก่อนไอ้รูเยอะ แค่ปลากระมังตอดอยู่ท้องแมวขึ้นนะเดี๋ยวเรียบร้อยรู้เรื่อง
ไอโดกัดเลยนะ
เออ
อยากได้ดิ
เคยได้ดูใหญ่สุดสิบหกโลอ่ะ อยู่เนี่ยไอ้เหี้ยดึงมาอย่างกระตอติดตอยิบหาย
แต่นานไหมกว่าจะขึ้นได้
ไม่นานดึงมาเรื่อยๆเรียกกูไม่รู้ว่าปลา
จริงเนี่ย
เออกะว่าตอเลยล่ะ
แล้วมันไม่ดึงไม่สู้เลยเหรอ
ไม่ดิ้นไม่ดิ้นไม่สู้เลยเหี้ยพอมาใกล้ๆวิ่งนี่จ้ะ
นี่ไง
อืม
พอสองลูก
เนี่ยมึงมาตะเกาะ
เสร็จแล้ว
ไป
ก็กูมัดแค่นี้ นี่
มัดไอ้นี่ดิสองตัวมัดทำไมติด มันไม่มีไม้หรอกข้างล่างมันไม่ใช่ปลาบ่อนะเฮ้ยปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติสองตัวก็สองตัว ปกติตกแต่ปลาบ่อไง สายบ่อมาเจอสายสายเคลื่อนนะสายธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ แล้วไม่มีการอ่อยด้วยนะเรา ลุ้นเอา
อ้อยอะไรมันไม่อ้อยหรอกเขาอ้อยไปแล้วโอ้ยเมื่อก่อนนี่ตก ดีแล้วไม่ให้มึงไปตกธรรมชาติกับน้องมึงอ่ะเหี้ยนั่นก็ปลานิลวันนั้นเมื่อวานมันก็ได้สิบกว่าตัวมั้ง
ปลานิลก็ต้องกุ้งเลย ใช่ไหม
อะไร
บอกปลานิลต้องกุ้ง
โอ้ยใช้นี่แหละ เหยื่อนี่แหละ
เราก็นั่งรอลอกดังอย่างเดียวเลยนะ แล้วถึงชั่วโมงนี้เราก็จะมา พักทานอาหารกัน นะครับสู้ๆวันนี้เราต้องมานั่งดูกันแล้วแหละว่า เราจะได้ปลาไหมแต่อันดับแรกเรานั่งตกปลาตกแบบก่อน ที่นี่ปลาใหญ่มันเข้าปะวะ
อืม
ลุ้นเอาแต่บรรยากาศได้พักผ่อนได้อยู่ ถ้าแบบไม่รู้จะไปไหนเนาะเบื่อโควิด ออกมาทะเลเนี่ยไอออกมา บ่อ ได้อยู่นะนะ โควิดมันแรง มาหาพี่ดีกว่า ยังเสียวอ่ะ เสียวจัด อ๋อไม่ได้เลิกหรอ เลิกแล้ว ดูคนละที่ เสร็จยังเก่ง
ลากมาเบ็ด เด็กกูก็นอนแล้ว
มัดได้กี่ตัว
อะไรดิ
เอ้ยมัดได้กี่ลูก
มึงไว้แค่สอง เหลือนี่
เราก็นั่งรอปลากัน
เบ็ดเบอร์สิบก็พอแล้ว
นี่สิบเอ็ด
ฮะ เอ้า บอกกินข้าวไม่กินข้าว
ก็กินอะไรกูจะมาตะกร้อ
มาแค่นี่แหละแค่ พันเบ็ดนี่แหละ เบ็ด เยอะ อ้าวเขามากันมามีดมาฟาด มามั่งมีมีดฟาดมั่งอีกเลย อย่างเงียบอย่างเงียบ
ที่เขาได้นี่เขาตกทั้งคืนด้วยวะ
ตก บางคนที่เขาลงบางคนก็สองวัน
สองวันเลย ที่นี่มีคนลงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ปลาเจ้าเอ๋ย รอดูกัน ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงแล้วเนาะใช่ไหม อันนี้ใช้ใช้เหยื่อสูตรที่เคยเขาอ่อยไว้เขานั่นไว้ใช่ไหม ฮะใช่ไหมเก่ง
เคยตก
ฮะ
ที่เขาเคยได้กัน
อ๋อเขาได้กันได้ได้ได้ก็ได้ได้ได้หลายใช่ปะ นั่นแหละ ลอง กันเรา สูตรปลาบ่อ มาลุ้น สูตรแม่น้ำธรรมชาติ ครับ